สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ หายหน้าหายตาไป <laughs> ทำงานเหมือนเดิมทุกคน ไม่มีเวลาลงคลิปเลยหวยออกก็ไม่มีเวลาเลย นี่ก็เหมือนเดิมเกือบจะไม่ได้ลง มันเหนื่อยทำงานเลิกงานมาก็เหนื่อยก็เลยไม่ได้ทำคลิปทุกคน ก็จะพยายามปากกาอยู่ไหนนะ หวยออกวันเสาร์ มาลงสูตร อันนี้คือสูตรหนึ่งไม่เข้านะ สูตร เอ้ย อันนี้ วันที่16ตุลานี่อันเก่านะ อันใหม่อยู่ไหนอะ ได้แล้ว อันนี้อันใหม่ วันที่1สูตรหนึ่งเข้าที่3เฉยๆไม่เข้าไม่มีหลุด สูตรหนึ่งหลุด สูตรสองเข้า สูตรสองเข้าที่32ก็งวดนี้ก็เป็นงวด20เข้า20งวดอันนี้หลุดสูตรหนึ่งหลุดแต่ไม่เป็นไรงวดหน้าน่าจะมา ทำให้แล้วเดี๋ยวมาลงให้นะทุกคน มันก็ชนเนาะ เราวงไว้ มันเลข3 3มันชนแต่มันไม่มี2นะ อันนี้มี4แต่ไม่มี44นะ4มันก็ไม่ชนมันก็มา44มาลงให้แล้วสูตร2สูตร2เข้าปล่อยสูตร2ต่อหวยออกวัน อันนี้เลขฝันไม่เข้าหวยออกวัน ศุกร์งวดที่แล้วมี0มี2มี6แล้วก็มี1แล้วก็2มันชนกับอันนี้ก็เข้าที่ เลข2แล้วหวยออกวันเสาร์มีเลขอะไรมั่งเดี๋ยวนะ หวยวันเสาร์มี1มี2มี6มี8แล้วก็มี10อาจจะมา10หรือเปล่า มาตามต่อสูตร2จ้ะ สูตร2สูตร2เดี๋ยวเขียนให้ทุกคน โอ้ยจะได้ลงโค้งสุดท้ายไม่น่าจะได้ลงนะรีบลงให้ก่อน นะเดี๋ยวเขียนก่อนนะทุกคน สูตร2สูตร1สูตร2ลงให้เลยนะโค้งสุดท้ายไปเลย เพราะเดี๋ยวก็ออกพรุ่งนี้แล้ว วันก็วันลอยกระทง เขียนต่อเลยสูตร1งวดประจำวันที่16เดือน11 67สูตร1 เข้า20งวด สูตร2เข้า20งวด สูตร1หลุดงวดที่แล้วนะ หลุดงวดที่แล้ว หลุด1โอเค เดี๋ยวสูตรให้สูตร1สูตร2ไปเลยจบเนาะ แอดกลัวแอดไม่มีเวลาทุกคน8 9จะได้ไปเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่กันเนาะ8 1งวดนี้จะมี7ป่ะนะ ไม่รู้77ฝันว่าไปเก็บเห็ดปวกทุกคน เก็บเห็ดปวกได้เยอะมาก ใครตีเห็ดปวกเป็นเลขอะไรช่วยตีให้ที77ป่ะ77หรือ78ป่ะ เดี๋ยวอะไรอีกอะ70 8 8 1 8 4 7เห็นไหมมันมีชนอยู่นะ87 78 7เห็ดปวก เก็บก็คือ7ปวกก็8ป่ะ78หรือไม่ก็77นะคนตีหวยไม่เป็นช่วยกันตีที98 91 94 97 90 18 1 1 1 1 4 1 7 1 0 3 8 3 1 3 4 3 7โอเค สูตร2ต่อนะ อันนี้สูตร1และสูตร2สูตร2เข้า20งวด หวยออกวันที่16เดือน11 6 7หวยอาจจะมา7ก็ได้ มีเลขอะไรมั่งนะ สูตร 2 2 3 7 9 9 25 ชุดนะคะ หวย 25 ชุด โค้งสุดท้าย เอาเป็นโค้งสุดท้ายไหม เพราะทำงานไม่น่าจะมีเวลาลงให้อีกแล้ว 25 ชุดไปจับเอานะ สูตร 1 สูตร 2 ไปจับเอาว่ามันชนกันนะ แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ มีอีกสูตรหนึ่งสูตร 3 แต่แอดคงไม่ได้ลง แต่ถ้ามีเวลาก็อาจจะลงให้โค้งสุดท้าย สูตร 3 นี่ก็เข้าตลอด แต่แอดไม่ได้ลงให้ ลองทำดู 7 3 0 6 9 6 2 6 5 6 7 6 0 มีแต่ 0 7 9 ก็ชนอยู่นะ 7 2 7 5 7 7 7 0 ชนกันอยู่ค่ะ แต่ไปจับเอานะ แอดไม่ได้จับให้ 9 9 9 2 9 5 9 7 9 0 เนาะ แล้ว อันนี้ทิ้งไป แล้วนี่ไปจับเอานะ 25 ชุด ชนกันอยู่นะ 7 งวดนี้อาจจะมา 7 ก็ได้ทุกคน น่าจะมา 7 ฝันไปเก็บเห็ด แล้วก็เลขวันเสาร์เนาะ เดี๋ยวเขียนให้ เลขวันเสาร์ เลขวัน เลขกำลังวันเสาร์ มี 1 0 แล้วก็ 2 6 2 6 อะไร 268 เอา มันจะชนกันเนี่ย แต่ที่แอดชอบนะ 1ไม่มี ว่าจะซื้อ 10 มี 11 อยู่ มันไม่ชน 11 มี 20 60 30 70 80 หรืออาจจะ 80 ที่ชอบก็ 7นี่แหละ เลขฝัน 77 แต่มันไม่ชน มัน 7มันชนกัน แต่ไม่มี 8ก็ไม่เป็นไร แล้วก็วงไว้ 78 ก็ 77 แล้วก็ 75 70 72 มี 1กับ 0เหรอ 1กับ 0ก็น่าจะหลัก 0ก็ 7มันไม่ชนกัน ชนกันก็คือ 70เนาะ 77มีไหม 77ก็ชนกันนะทุกคนนี่ชนกัน ไปจับเอาเนาะ แอดแค่ให้เป็นแนวทางแล้วก็ไปจับเอา25ชุดนี้ แล้วก็สูตร3สูตร3ไม่ได้ลงให้ สูตร3นี่มันชนกันไหม เดี๋ยวนะ สูตร3มันก็จะมีชนกันที่0ที่7สูตร3มันจะมีชนกันก็คือ เห็นนะเขียนให้ เลข7ชนกัน สูตร3นะ เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็เลข0ชนกับสูตร2นะ แล้วก็เลข3ชนกันกับสูตร3แต่แอดขอเก็บไว้ก่อนยังไม่ลงให้นะ แล้วก็เลข4มีไหม ไม่มี ไม่ชน ไม่ชนสูตรนี้นะ แล้วก็เลข6มี เลข6ชน เลข7ชน เลข5เลข2เลข2ชน เลข2ก็ชน เลข5ชนไหม ไม่ชน เลข5ไม่ชน เลข9ชน โอเค อันนี้ชนกับสูตร3แล้วก็มาดูชนกับสูตร1ไหม สูตร1กับสูตร3นะ แต่สูตร3แอดยังไม่ได้ลงให้ แต่แอดจะมาจับเพราะมันเข้าทุกงวด สูตร3 7มีก็ชน8ก็ชน1ไม่มี4ชนนะชนกับสูตร3 7ก็ชน0ชน3ชน1ไม่ชน9ชน1ไม่มี สรุป ไปจับเอานะเลขที่ชนเนี่ย น่าจะมา7โอเคค่ะแอดฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ดูนะคะ25ชุด อันนี้20งวดอันนี้20งวดหลุดงวดหนึ่ง โอเคค่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ